กรรไกรควรจะเป็นกรรไกรที่เหมาะสมกับที่เราใช้ค่ะลูกนะคะ เราใช้กรรไกรแบบไหนแล้วสบายมือมีหลายๆคำถามครูนะคะ บอกว่าครูขาใช้กรรไกรแบบไหนดีคะ ราคาเท่าไหร่ดีคะ ราคาไม่เกี่ยวค่ะลูก มันเกี่ยวกับว่าเมื่อเราหยิบกรรไกรนั้นเข้ามา มันหนักมือเราไปไหม ขนาดมันยาวไปไหม มันเล็กไปไหม เราคล่องมือไหม มันคมไหม เสียงมันนิ่มไหม โอเคปะแล้วตัดแล้วเรามีความรู้สึกมีความสุขกับมันไหมนะคะ แต่ถ้าถามว่าชอบจริงๆ ถ้าฉันมีเงินน้อย ฉันต้องเอาตัวที่ฉันชอบที่สุดเลย หนึ่ง เบามือ น้ำหนักกำลังดี เบามือ ไม่ยาวเกินไปฟาดหัวลูกค้า กะระยะไม่ถูก เข้าใจไหมคะ ก็เลยเอาตัวเล็ก ถ้าตัดสินใจได้ครูจะเอาตัวเล็ก แต่ถ้าตัดสินใจไม่ได้ครูเอาสองตัวเลย ถ้าครูมีตังค์ เห็นไหมฮะ ราคาไม่เกี่ยว เขาซื้อกันตัวหนึ่งแพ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 ง แต่ตัวนี้ราคาสมเหตุสมผลสำหรับครูนะ แต่ถ้าสำหรับคนที่ตังค์น้อยก็ถือว่าแพง แต่ถ้าคนตังค์เยอะเขาบอกว่าถูกมากเลย เข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้นราคาจึงไม่ได้เป็นที่ตั้ง ที่ตั้งคือใช้แล้วสบาย